h e l lo everyone my name is a n a n t a c h a i Wong Rak. you can call me Boom SID 001. today I'm going to show you how to make ขนมลืมกกิน วิตามิน260กรัมซูการ์120กรัมชาเปียวกา50กรัมฟูดคัลลิ่ง20โคคอนัตมิล250กรัมไรฟอร์25กรัมชาเปียวกา44กรัมซูการ์15กรัม สูตรโฟกัมวิธีทำขั้นตอน 1. ผสมน้ำทับโยเกิร์ต4เติมจนละลายน้ำตาลเติมจนละลายและสีอาหารเติมจนละลาย Step 2: Stir over heat until the foam is cooked and loosened Step 3: Once cooked, scoop into the prepared mold. สเต็ปโฟร์เมกเจอร์โคโค넛มิลท็อปปิ้งบอยมิกซิ่งเดอะโคโค넛มิลไล่โฟร์ทาบิกาโฟร์สตีอะอันที่ดิสอฟสอลและซูการ์ทูเก็ตเตอร์ stir until dissolved heat over heat and stir until cooked step 5 when cooked spoon over the top of the dessert บิงเข้าวิสไฟพิเรตมังสบีน